สวัสดีค่ะ ชื่อเตยค่ะ วันนี้มาใช้บริการที่ W Ploenchit Wellness Center นะคะ ที่สุขุมวิทซอย 2 คือปกติเป็นคนที่ทำงานแล้วใช้คอมพิวเตอร์เยอะมากในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะแบบมีการตึงคอบ่าไหล่เป็นประจำมากๆ พยายามไปนวดหลาย ๆ ครั้งแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบปัญหามันก็กลับมาซ้ำๆอาจจะเป็นเพราะยังไงเราก็ต้องยังต้องนั่งทำงานกับหน้าคอมอะเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันมีทางเลือกอะไรไหมที่จะทำให้เราแบบช่วยแบบลดอาการตึงของกล้ามเนื้อหรือร่างกายได้ทีนี้ก็เลยมาเจอที่W Ploenchit Wellness Center เนี่ยค่ะเขามีเครื่อง PMS ที่แบบช่วยให้แบบ คลายปัญหาออฟฟิศซินโดรมลง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วมียาที่ทานอยู่ประจำหรือว่าอาหารเสริมที่ทานอยู่ประจำด้วยไหมคะ
อาหารเสริมกินปกติทั่วไปเลยค่ะก็จะเป็นพวกแบบวิตซีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำการรักษาด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า PMS นะคะ เครื่องนี้ค่ะจะช่วยในการลดปวดนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการคลายกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะคะ ขณะทำค่ะ ก็อาจจะมีรู้สึกว่าปวดหน่วงๆบริเวณที่ทำนะคะ หรืออาจจะมีกล้ามเนื้อกระตุกกระตุกบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะว่าแบบจุดที่ปวดที่ตึงอยู่เมื่อกี้คือหายแบบเกือบ100%เลยตีเป็นว่า80%แบบดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะคิดว่าแบบน่าจะต้องซื้อยกคอแล้วกลับมาทำเป็นประจำแน่นอน